ที่กรุงเทพประเทศไทยนั้นได้รับการโหวตให้เป็นที่หนึ่งในสถานที่ที่น่าไปที่สุดในช่วงเทศกาลคริสต์มาส เพราะว่าที่กรุงเทพนั้นมีการจัดเทศกาลคริสต์มาสค่อนข้างเยอะมาก มีการประดับต้นคริสต์มาสและไฟไปทั่วทั้งเมือง และน่าจะยาวไปจนถึงต้นปีหน้า และในวันนี้เธอได้บอกว่าเธอก็จะออกไปสำรวจข้างนอก เพื่อดูบรรยากาศการจัดเทศกาลคริสต์มาส และตอนนี้เธอก็อยู่แถวห้างเอ็มโพเรียม ซึ่งแค่ทางเข้านั้นก็ประดับประดาอย่างสวยงาม มีการจัดแต่งค่อนข้างใหญ่โตและน่ารักมากๆ และในโซนด้านหน้าห้างก็ยังมีนักท่องเที่ยว ได้แวะเวียนมาถ่ายภาพสวยๆอย่างมากมาย และระหว่างทางเดินบน บี ที เอส นั้นก็มีการตกแต่งทางเดินอย่างสวยงาม และเมื่อมองลงไปด้านล่างจะมีการประดับไฟอย่างสวยงามเช่นกัน และด้านล่างตรงสวนสาธารณะก็ยังมีตุ๊กตาหมูเด้งตัวใหญ่ให้ถ่ายรูปอีกด้วย ซึ่งเธอนั้นก็ค่อนข้างชอบมากๆ เธอได้เดินมาเรื่อยๆ จนมาถึงห้างเอ็มโซเฟีย ซึ่งมีผู้คนคึกคักมากๆ ได้ทำการขายอาหารกัน ได้จัดเทศกาลธีมคริสต์มาสมีความสวยงามจริงๆ เหมือนไม่ใช่อยู่เมืองไทยเลย เธอก็รู้สึกอัศจรรย์มาก และที่นี่ยังมีไวน์ขายด้วย ซึ่งเธอนั้นก็ได้ลองซื้อมานั่งดื่มแก้วหนึ่ง เธอบอกว่ามีรสชาติที่อร่อยมาก และตอนนี้ก็คือหน้าหนาวของประเทศไทย ต่อมาเธอได้เดินไปที่สวนเบญจสิริต่อ เพราะที่นั่นมีสิ่งต่างๆมากมาย สวยๆและน่าไปถ่ายรูป ที่นี่กรุงเทพจะมีการประดับทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งร้านค้าร้านขายของ ไม่เว้นแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังใส่ชุดซานตาคลอสอีกด้วย ก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งจริงๆ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ใส่ชุดซานตาคลอสเหมือนกัน เธอบอกว่าน่ารักมากๆ เมื่อเธอได้มาถึงแล้วก็ได้เห็นกับตุ๊กตาหมูเด้ง ซึ่งตัวใหญ่และน่ารักมากๆ มีสีสันสวยงาม บริเวณนี้มีการจัดงานคริสต์มาสทั้งหมดทั่วบริเวณเลย ซึ่งน่ารักมากๆ และบางบริเวณยังมีเด็กๆพากันมาวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน ก็ทำให้พลอยรู้สึกมีความสุขไปด้วยเลย ซึ่งมองไปทางไหนก็สวยงามไปหมด ไม่น่าเชื่อจริงๆ ส่วนห้าง Terminal ทเวนตี้วัน นั้นก็เต็มไปด้วยไฟคริสต์มาสเหมือนกัน และยังมีดนตรีให้ฟังอีกด้วย บางสถานที่นั้นยังมีหิมะอีกด้วย มีแสงไฟเก๋ๆตามถนน ไม่เว้นแม้แต่รถตุ๊กๆก็ประดับไฟเหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีแต่แสงไฟเต็มไปหมด แล้วเธอก็ได้เดินเล่นชมวิวไปเรื่อยๆ บางห้างช่วงนี้ยังมีการจัดแสดงคอนเสิร์ตหน้าห้าง และจุดที่นี่มีนักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปมากที่สุดก็คืออุโมงค์คริสต์มาส เราก็จะต้องลงบันไดเลื่อนไปเรื่อยๆ มันเจ๋งมากเลย ไม่ว่าโรงแรมหรือห้างก็ตกแต่งกันเต็มไปหมด และตอนนี้เธอได้มาอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ เพราะมีการจัดเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ และมีต้นคริสต์มาสที่ใหญ่และมีความสวยงาม ซึ่งน่าจะเป็นต้นที่มีความสูงที่สุดอีกด้วย ที่นี่จะมีเด็กๆมาทำการแสดงโชว์ ซึ่งก็น่ารักมาก รวมทั้งยังมีหิมะปลอมตกลงมาเป็นเวลาอีกด้วย เธอก็รู้สึกว่ามันเจ๋งมากจริงๆ ในบรรยากาศนั้นก็จะมีผู้คนแล้วก็ดูมีความสุขกันมาก รวมทั้งอากาศตอนนี้มีความเย็นสบาย บริเวณใกล้ๆก็ยังมีโซนขายอาหารและเครื่องดื่มให้นักท่องเที่ยวมาแวะชิมกัน ซึ่งแต่ละร้านก็มีความน่าทานมากๆนะคะ เธอก็ได้บอกว่าก็เหมือนตลาดกลางคืนทั่วไป เธอบอกว่าคนที่นี่ค่อนข้างเยอะมากเป็นพิเศษ เป็นเทศกาลแห่งความสุขจริงๆ แม้จะค่ำแล้วแต่ผู้คนก็ไม่น้อยลงเลย และเธอได้เรียก Grab ไปต่อที่คลองผดุงกรุงเกษม ซึ่งมีความสวยงามมากจริงๆ สวยไปทั้งคลองเลย เธอไม่คิดว่าจะมีการประดับไฟเยอะขนาดนี้ แล้วคนก็ไม่ได้เยอะมากอีกด้วย มีความสวยงามไปอีกแบบนึง และจุดที่เธอชื่นชอบมากที่สุด นั่นก็คือสถานีหัวลำโพง แม้แต่ย่านไชน่าทาวน์ก็ยังมีหมูเด้งที่เธอชื่นชอบ และย่านไชน่าทาวน์ตอนกลางคืนแบบนี้คึกคักจริงๆ ซึ่งบรรยากาศกรุงเทพตอนนี้นะคะ เท่าที่เธอไปสำรวจดูมีการประดับตกแต่งไฟอย่างสวยงาม เพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นของคนที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ ว่าจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งคอมเมนต์แรกนะคะ ก็ได้บอกว่าตอนนี้กรุงเทพตกแต่งมีความสวยงาม ตกแต่งได้อลังการสวยงามมากส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าคนไทยจะเฉลิมฉลองทุกเทศกาล ไม่ใช่แค่เมืองใหญ่ แต่เฉลิมฉลองกันทุกเมือง คนต่างชาติบอกว่าเราทำเพื่อการท่องเที่ยว แต่ที่จริงแล้วช่วงคริสต์มาสก็เป็นช่วงใกล้ปีใหม่พอดี เมืองไทยก็เลยตกแต่งประดับประดาแสงสีปีใหม่ไปด้วยเลย ทำทุกเทศกาลจนเป็นเรื่องปกติ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่ามันเจ๋งมากและวันศุกร์นี้ฉันก็จะไปกรุงเทพพ่อแม่และก็ญาติจะมาจากญี่ปุ่น ฉันรู้สึกตื่นเต้นมาก ที่จะพาพวกเขาไปเที่ยวรอบๆกรุงเทพเพื่อเฉลิมฉลองในวันปีใหม่ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้ว พวกเขาก็มีตลาดกลางคืนเล็กๆริมคลอง มีของขายน่ารักและดีไปหมด แถมยังมีหนังให้นั่งดูอีกด้วย มีขนมขายอีกด้วย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าอากาศตอนนี้ก็ดีมาก ฉันรักกรุงเทพในช่วงเวลานี้ที่ดีที่สุด ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าประเทศไทยมีสีสัน เหมือนไปเที่ยวโซนยุโรปเลย ไม่ต้องกลัวความหนาว คนถึงแห่มาเที่ยวที่ประเทศไทย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าขอบคุณที่แบ่งปัน ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่ากรุงเทพมหานครนั้นมีความน่าทึ่งมาก แล้วก็เป็นเหตุผลที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่กรุงเทพเยอะจริงๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าคนไทยเก็บหมดทุกเทศกาล ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าประเทศไทยมีการจัดเทศกาลปีใหม่ที่ยิ่งใหญ่มานานมากแล้วครับ ทั้งเทศกาลคริสต์มาส ตรุษจีน แล้วก็สงกรานต์ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่ากรุงเทพมหานครในช่วงนี้มีความคึกคักมากๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่ายินดีต้อนรับสู่กรุงเทพประเทศไทย ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่านี่เป็นวิดีโอที่ดีมาก ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าฉันก็เป็นคนไทย แต่ก็ยังไม่เคยไปเที่ยวแบบนี้เลย แต่มันสวยมากจริงๆ แล้วแต่ละจุดที่คุณไปก็มีความสวยงามมากๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าฉันก็จะฉลองคริสต์มาสที่ไอคอนสยาม ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้บอกว่ากรุงเทพสวยงามมาก ขอบคุณที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆให้เรา ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขที่ประเทศไทย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าแค่หิมะตกในกรุงเทพ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับบรรยากาศคริสต์มาสในประเทศไทย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าอยากให้ตกแต่งแบบนี้ทุกวัน ขอให้ทุกวันเป็นแบบนี้ การตกแต่งที่สวยงามแล้วก็มีสีสัน ไม่จำเป็นต้องนำของเหล่านี้ออกไปหลังงานคริสต์มาส ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าขอบคุณที่คุณพาเราเที่ยวชมต้นคริสต์มาสครับ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่ามีหมูเด้งทุกๆที่เลย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าตามถนนสุขุมวิทมีความสวยงามมากๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าขอบคุณที่มาเยือนประเทศไทย ขอให้พระเจ้าอวยพรคุณ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าต้นคริสต์มาสที่ห้างวันแบงคอก ห้างสามย่านมิตรทาวน์ ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ และธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่ก็มีความสวยงามอีกด้วย แล้วนี่ก็เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนนะคะ ของคนที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Thailand Together ของเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ